ครับวันนี้ก็จะพามาตรวจเช็ค แอร์ไฮเออร์ นะครับ อาการขึ้น Error Code นะครับ นี่ลูกค้าบอกว่าแอร์เปิดไปแล้วอยู่ๆก็มีไฟกระพริบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะกระพริบฟ้องอะไรนะครับ เช็ค Error Code ยังไงนะครับ อันนี้เป็น แอร์ไฮเออร์ นะครับ ลูกค้าติดไว้ประมาณ สอง ปี ได้ละอ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะครับอ่านี่ครับ แล้วมันก็จะขึ้นไฟโค้ดแบบนี้มา ข้อสันนิษฐานนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูไฟ alarm code ที่บอร์ด IPM นะครับ นี่ เดี๋ยวมาเปิดบอร์ดดูนะครับว่ามันขึ้นสัญญาณไฟ Error Code เป็นอะไรนะครับ อ่า นี่ครับ กระพริบสองครั้ง อย่างนี้นะครับ ฟ้อง alarm Error Code เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็แสดงว่าบอร์ด IPM เรียบร้อยนะครับ ไอ ซี IPM ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดต่อศูนย์บริการให้ศูนย์มาเคลมอะไหล่ให้กับลูกค้าฟรีๆนะครับ นี่ เพราะว่าสินค้ารับประกัน ห้า ปี